ครับ ภักดีช่วยพ่อทำงานวันนี้ ตัดต้นมะขามตรงบ้านย่าออก เพราะว่ามันรก เดี๋ยวมีงูมีหนูขึ้นมา มีอยู่บ้านก็มีบุญผะเหวดจ้ะ มีเสียงเพลงนำ เอาทางไหนเข้าก่อนแม่บอก เออ <laughs> น้องภักดีซอยทำงานมื้อนี้ ซอยพ่อเก็บกิ่งมะขามใส่รถ ใส่ล้อ แล้วก็เอาไปถิ่มอยู่ทางหลัง ให้ใบมันหล่นก่อน แล้วจะมาเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยัง ใส่เต็มล้อจั่งเอาไปถิ่ม นี่ภักดี ขยันขนาด ซอยงานอีพ่อ เรื่องงานนี่ภักดีสู้ ใช้กำลัง มัก ควายเข้าคอกเรียบร้อยแล้ว ฟัง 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 ควายเข้าคอกเรียบร้อย มันนี่คือฝนสิตกแล้วบัดนี้ นี่ก็เว้นแดด แดด แดดร้อนขนาด 38 องศาพุ้นนะ บัดค่ำมาบัดแดดครึ้มคือฝนสิตก
อ้าว พ่อ ทำไมพ่อเอาออกอะ ทำไมถึงออกเอง โอ้ย มันเต็ม
บรรยากาศครึ้มๆ ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย แดดแล้วก็ฝน
พ่อใส่ให้อีก
ฝนสิตกแล้วพี่น้อง ครึ้มมืดมาแล้ว
แต่ว่าลวกเล่นนะ
ฟ้าเหลื่อมแผล็บๆ